วันนี้มีตัวใหม่มาให้ดูอันนี้ใหม่ล่าสัตว์เลย อันนี้ผมก็จำชื่อค่ายไม่ได้นะ ว่ามันชื่อค่ายอะไรอยู่ ตัวนี้เป็น luffy น่าจะหนึ่งต่อแปดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ดู art box ของมันนะครับ luffy เนี่ยแค่เอาหน้า luffy มาเนี่ย luffy ก็หน้าตาแปลกๆแล้ว ด้านข้างก็มีภาพไปเห็นว่า ซีรีส์นี้มาสอง สองตัวคือ luffy ตัวหนึ่งแล้วก็ เอ่อโซโลตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่ฮะอย่างที่บอกว่าหน้า luffy แกเป็น
โหดสัตว์อะ
art box ที่ไม่คุ้นหน้า luffy ในแบบนี้เลยผม
parody parody
อ่า parody parody โอเค เพราะนั้นก็หน้าแปลกๆครับ แต่เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในนั้นผมว่า luffy ตัวนี้เจ๋งนะเออแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในแล้วกันว่า art box จากข้างหน้าอาจจะไม่ได้เป็นส่วนตัดสินว่าความงามข้างในมันเป็นยังไงนะครับ เหมือนกับเช็คเช่นคนเราไม่ควรจะดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ
ภายนอกนะฮะ
จนกว่าคุณจะ unbox หรือคุณจะ
แก้ผ้าเขาด้วย
แก้ผ้าใครสักคนหนึ่งออกมานะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องหุ่นครับ อี พี นี้เรากลับมา เจอกับ luffy กันอีกครั้งครับ อย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นครับว่าตัวนี้มันใหม่มากครับ จากค่าย DtStudio ครับ luffy ตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบแล้วก็ผลิตออกมานี่สำหรับคนที่ชื่นชอบภาคเดรสโรซ่ามากครับ แต่ไม่แน่ใจนะฮะว่าเปิดออกมาแล้วคุณจะถูกใจหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เห็นฮะ art box ด้านหน้านั่นนะมันไม่ได้สวยมากนะครับ เรามาดูกันว่าเปิดมาข้างในแล้ว จะสวยหรือว่าจะไม่สวยจะเป็นยังไงลองดูฮะ พอเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยเราก็จะพบกับแบบของบรรจุภัณฑ์นะครับ ที่เป็นฟองน้ำแข็งนะครับ แล้วเขาก็เจาะรูแบบนี้นะฮะ เพื่อให้คุณสามารถที่จะดึงออกมาเป็นช่องๆแบบนี้ฮะ ตามปกติทั่วไปของงานปั้นนะครับ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วผมก็ชอบแบบฟองน้ำแข็งนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าเวลามันผ่านไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่ค่อยแตกแล้วก็ไม่ค่อยหลุดออกไปเป็นเม็ดๆเหมือนโฟมนะครับ มันก็สามารถเก็บได้ทนทานกว่า luffy ตัวนี้ครับมาในสเกลหนึ่งต่อแปดจากค่าย DtStudio ฮะ เพิ่งออกวางตลาดมาไม่นานมานี้เองครับ ไตรมาสสาม ปี สองพันยี่สิบ พอพูดค่าย DtStudio เนี่ยบางคนก็มีผลงานเขาแล้วนะฮะ ผมก็มีครับ S ตัวนั้นเนี่ยไดโอรามาเจ๋งมากครับ พอผมเอาตัว luffy ชุดนี้มาวางแยก part กันนะฮะ พอมาวางเสร็จแล้วก็แอบรู้สึกจะผิดหวังเล็กๆน้อยๆนะฮะ เรามาดูกันเป็นส่วนๆครับ ในส่วน part ฐานของเขานะฮะ เป็นทรงกลม เขาอยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆ ตรงผนังนี้นะครับ ผ่าน part เรซินสีแดงใสๆแบบนี้แหละฮะ ซึ่งพอเรามองดูจากไกลๆก็ดูไม่ออกฮะ พอมองดูใกล้ๆก็ยังดูไม่ออกครับ เขาคงคิดว่าเขาอยากจะให้ดูตอนที่เปิดไฟมาดูนะฮะ แต่ใครจะเปิดไฟได้ตลอดเวลาละครับ ในส่วนของตัว luffy ฮะ สเกลผมบอกมาว่ามันดูผิดๆครับ ขาแขขายาวจนเกินไปต่อให้เป็นมนุษย์ยางก็จริงนะฮะ แต่ถ้าใครเคยเล่น เอฟ ที Studio เนี่ย action แบบเดียวกัน เสื้อแบบเดียวกัน หมวกแบบเดียวกัน อันนั้นคือสมส่วนนะฮะ อันนี้ผมบอกได้ว่าถ้าคุณมองมุมเนี้ยมันสวยครับ แต่ถ้าคุณบิดไปมุมอื่นเนี่ยไม่สวยแล้วครับ ที่ช้ำใจมากที่สุดฮะ เป็น part ใสของตัวคลื่นตัวเนี้ยฮะ มันมีเดือยก็จริงอยู่ครับ เสียบเข้าไปแต่เจ้ากำมันไม่อยู่กับที่ฮะ ตัว magnet มันก็ไม่ยึดติดเกาะกัน พอลองเอาอีกตัวมาเสียบก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ประกอบตัวนี้ผมต้องเอามือประคองไปตลอดเวลา ใครมีแท่นหมุนที่เป็นมอเตอร์ก็โชคดีไปครับ แต่พื้นที่เล็กๆของผมตรงนี้มันไม่พอแล้วครับ ผมก็เลยต้องเอามือประคองแบบนี้ไปตลอดเวลา มาดูส่วนผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีอะไรกับมันมากนะฮะ สีก็สวยดี texture อาจจะไม่ต้องเด่นชัดนะฮะ เพราะผมอะคิดว่าหนึ่งต่อแปดอะถ้าไป texture เด่นชัดแบบนั้นมากเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยสมจริงมากเท่าไหร่อะฮะ พอเวลาเราเอา part ผ้าคลุมติดเข้าไปกับตัว luffy จริงๆมันมี magnet ด้านหลังฮะ ที่คุณจะต้องยึดติดกับตัวของเกลียวคลื่น ซึ่งมันก็ยึดติดไม่แน่นอยู่ดีฮะ แล้วก็ชิ้นนี้ฮะ เป็นชิ้นของ part effect ครับ มันก็มีเดือยแล้วในเดือยนะก็มี magnet ครับ ซึ่งพอเสียบลงไปแล้ว จริงๆ magnet ควรจะยึดกันทำหน้าที่ได้ดีกว่านี้ฮะ แต่อันนี้ก็ยังมีความหลวมๆอยู่นะครับ ในส่วนของนี่ฮะ part effect ที่เป็นพลังของโดฟามิโก การให้สีก็พอไปได้ฮะ แต่ความเรียบร้อยของชิ้นงานน่ะ ผมว่ามันไม่ดีเลยฮะ เพราะว่าเวลาที่คุณเอาไปติดกับตัวฐานหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่แนบสนิทครับ มันเห็นร่องของมันอยู่ มันเลยทำให้งานชิ้นนี้แทนที่จะดูเนียนตา มันกลับดูไม่เนียนครับ พอเอาคุณทหารใส่เข้าไป มันก็มีเห็นช่องว่างอยู่ดีนะฮะ มาถึงจุดนี้ฮะ คุณจะบอกว่าผมมีชมอะไรกับตัวนี้บ้างเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ชมกับมันจริงๆนะฮะ อาจจะมีชมตอนสุดท้ายฮะ เดี๋ยวลองดูว่าผมชมอะไรนะครับ นี่แหละครับ พอเราใส่แขนเข้าไป แล้วก็ใส่ผ้าคลุมเอวเข้าไปมันก็เกือบจะเสร็จนะนะครับ แต่ว่าในจุดของความเรียบร้อยของ part เล็กๆต่างๆนี้ฮะ ถ้าคุณประกอบดูแล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นความไม่เรียบร้อยของมันฮะ ในส่วนของหัว luffy เนี่ย มันดูแบนจนเกินไปฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณชอบ luffy อยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณอาจจะเป็นนักสะสมที่เพิ่งเริ่มสะสมมาเนี่ย ถ้าชอบ luffy อยู่แล้ว มันก็ทำให้ shelf ของคุณ ห้องหุ่นของคุณก็ดูมีสีสันฮะ มาดูตัวนี้บ้างฮะ การให้สีตัวนี้หมวก luffy เนี่ยฮะ หมวกลูซี่เนี่ย มันไม่ได้ดูดีฮะ ถ้าคุณเคยมีงานของซาโบหรือมีคานของ เอฟ ที Studio อ่ะ หมวกมันจะสวยแล้วก็ดูดีกว่านี้ฮะ เพลทเหล็กมาถึงตอนนี้เนี่ย ผมไม่ได้อยากได้เพลทเหล็กเลยฮะ ดูมันไม่มีค่าลงไปทันทีเลย เสร็จรวมๆครับ ตัวนี้ก็พอเปิดไฟ พออ่านที่จะเป็นดูรู้เรื่องบ้าง แต่ก็ไม่มากนะฮะ ก็แซดๆกันไปฮะ โดยรวมแล้ว luffy ตัวนี้เนี่ย ไม่อยากให้คะแนนครับ เพราะว่าถ้าคนชอบ luffy อยู่แล้วล่ะ มันก็เป็นความชอบอะฮะ มุมเดียวฮะ ที่คุณถ่ายออกมาแล้วจะดูสวยก็คือมุมนี้ฮะ จนกว่าจะคราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ